สวัสดีค่ะทุกคนยอนเองนะคะวันนี้ยอนเปิดคลิปแบบนี้นานๆทีไม่ได้ทายคลิปแบบนี้นะคะวันนี้ยอนคุยอยากจะคุยกับทุกคนนะคะตั้งแต่2019ยอนเริ่ม Youtube แล้วก็ประมาณตอนนี้4ีหปีแล้วนะคะตอนแรกยอนไม่คิดอะไรเลยก็เมื่อไร่ก็ได้อาบก็อัพ แล้วยอนเว้นเจ็ดเดือนด้วยแต่ตั้งแต่ผู้ติดตามประมาณ1 000, 2 0 0 2 0 0 0คนอะ่ะยอนเริ่มจริงจัง YouTube นะคะจริงๆแล้วยอนเริ่มโมดไฟล์การทำ u t u b e นานแล้วแต่ยอนอยากให้ดูทุกคนว่าที่นี่ดีแล้วที่นั่นดีแล้วอาหารอันนี้อร่อยก็เลยถึงตอนนี้ยอนทำมาสู้ๆนะคะ ตอนแรกอ่ะยอนจริงๆทยย่าย u ูทูบง่ายมากเพราะว่าเป็นคนต่างชาติแล้วยูที่ไทยแล้วกินอะไรก็ได้ก็แปลกๆวัฒนธรรมก็ไม่เคยฉินก็เลยย้อนให้ดูทุกผมว่าอ๋ออันนี้ยอนประสบการณ์แบบนี้ใหม่ๆทุกอย่างแต่ตอนนี้ยอนอยู่ที่ไทยประมาณ ้9ปีแล้วลื่มค่อนข้างชินแล้ววัฒนธรรมอาหารแล้วก็ที่เที่ยวด้วยก็ここเลยย้อนเหนื่อยที่คิดคอนเทนต์แปลกๆด้วยค่ะแต่ย้อนจริงๆยังชอบประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะก็ทุกทุกทุกคนเขียนคอมเมนต์มาด้วยแล้วก็ดูคอนเทนต์ของยองอยขอบคุณมากๆทุกคนนะคะแล้วก็ย้อนชอบคุยกับผู้ที่ต่มด้วย น้นจาจะทุกทุกคนคิดว่าทําไมยอนถึงเลือกมาไทยแล้วก็ทําไมชอบไทยอย่าเพิ่งยอนออบโหลดว่ายอนไปมาฟิานแลนด์อะแต่ยอนจริงๆได้รู้สึกว่าไม่มีประเทศอื่นๆที่เหมือนอบอุ่นเหมือนไทยค่ะเลยยอนอย่างชอบมากๆอยู่แล้วก็ทุกท,กทกคนรู้ว่ายอนเคยอยู่ที่ญีปุ่มประมาณยอนเคยอยู่ที่ปุ่นประมาณ4ปี5ปี ตอนนี้อยู่ที่ไทยน่าจะนานกว่าแล้วนะคะแต่อยู่ที่ญี่ปุ่นะมีความสุขไหมก็มายอนคิดว่าประสบกันดีแต่ว่าไม่เท่ากับไทยค่ะยอนอยู่ที่ไทยมีความสุขมากกว่าโดยเฉพาะอาหารค่ะถ้าหยองพูว่าอาหาระทุกคนคิดว่าเอออาหารญี่ปุ่นอ,อร่อยมากนะแต่ทำไมหยองพูว่าเลือกอาหาระ แน่นอนอาหารญี่ปุ่นอ,อร่อยมากนะคะแต่ถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นล่มอะไรลำบากค่ะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นอ,อาหารเยอะๆอาหารอร่อยเยอะๆมีซูชิอูดง้งยาราเมนแตบบ่แต่ว่าทุกวันกินแบบนี้ไม่ได้ค่ะเรียนด้วยแล้วก็ยอนชอบอาหารเผ็ดด้วยย้อนไม่ได้กินเผ็ดเก่งนะคะแต่ว่าย้อนชอบมากๆกก็เลยย้อนหายากที่ญี่ปุ่นค่ะแต่ที่ไทยมีรสชาติทุกอย่าง เปรี้ยวเผ็ดหวานหวานยอนชอบมากด้วยแล้วมีอะไรยเยอะแยะแปลกๆบีเยอะด้วยกอริลล์ยอนจริงๆชอบมากอยู่ที่ไทยแต่ตอนนี้ยอนคิดว่าช่องยอนน่ะต้องเปลี่ยนเบงอะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นยอนน่าจะหยุดอัปโหลดคลิปสักพักหนึ่งนะคะทุกคน แต่ยอนไม่ได้หยุดนะคะไม่ได้หยุดตลอดย้อจะกลับมาแต่พักส,สองนะคะพักส,สองพักส,สองยูทูบก็เลยยอนจะคิดคอนเทนต์ใหม่แล้วก็ยอนจะกลับมานะคะทุกคนรอดูไั่นนะคะส่วนใครที่คิดถึงย้อนช่วงนี้ติดตาม IG หรือว่า TikTok ได้นะคะก็ย้อนออกเรื่อยๆที่ IG กับ TikTok อะแ <c> ล <oughs> ้ว u t u b e ถ้ายอมพร้อมพัดใหม่หยอจะกลับมาปกตินะคะทุกคนแ้างั้นทุกคนรอหย่อนน้อยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน